เอาล่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาแปลกนะ ปกติ เออเราจะอัพคลิปตอนวันพุธกับวันศุกร์ใช่ไหม แต่วันนี้มาแปลกมาวันจันทร์ เพราะว่า map Brookhaven นะ ได้มีการอัปเดต ก็คือถ้าเกิด map Brookhaven อัปเดตใช่ไหม ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะ แต่วันนี้มาแปลก อัปเดตวันจันทร์ เฮ้ย เป็นไปได้ ซึ่งสิ่งที่อัปเดตนั้น ก็น่าจะมีสองอย่าง น่าจะมีสองอย่างนะจ๊ะ อันนี้ก็คือที่สำรวจมานะ ก็น่าจะสองอย่าง เพราะว่าไอ้ตรงตรงเริ่มเกมใช่ไหม เขาเขียนว่าการอัปเดตใช่ไหม ก็คือมันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ มันยังไม่ได้แปลทุกคน มันยังไม่ได้แปล ก็คือขี้เกียจแปลว่างั้นนะ ก็เลยมาหาเองเลย โอเค เราไปดูกันเลยสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใน map Brookhaven ในวันจันทร์ไปดูกันเลย เราจะเป็นเจ้าแรกในไทยให้ได้นะ ที่มา เอออัปเดต map Brookhaven นะ เราเป็นเจ้าแรกในไทยให้ดูเลยนะ โอเค ไปเริ่มดูกันเลย ทุกคนให้ทุกคนกดมาตรงรูปรถตรงนี้นะ ตรงทางขวาเนี่ย ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหม มันมีรถที่ไม่เคยมี นั่นก็คือรถสีแดงคันนี้นี่เอง เนี่ยคันนี้เลยคันนี้เลย แล้วก็มีอีกคันนึงนะทุกคน เป็นแบบติดดาวพรีเมียมนะ เอ่อ นี่นี่นี่คันสีส้มคันนี้เลย นี่ โอเคนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรถเลย อันนี้ก็คือรถคันสีแดงนะ คือแบบกระปุกกระปิกมาก เหมาะสำหรับตัวเล็กอย่างเราเนี่ย แบบ คือคันมันเล็กมากอะทุกคน เล็กแบบเล็กเล็ก แต่ขับคล่องมากเลยนะ มันดูลื่นลื่นนะทุกคน รถคันนี้ขับลื่นดีนะ ขับคล่องนะ เดี๋ยวลองเพิ่มความไวเป็นสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคน ตอนนี้ได้เพิ่มเป็นสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะ เราจะไปดูกันเลย ว้ายว้ายว้ายว้าวว้าวโอ้โห ลื่นปรืดลื่นปรืด อือหือ ไหนลองมาดูตรงลานกว้างๆ โอ้โห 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 เลี้ยวอู้ ทุกคนคือรถคันนี้แรงมาก แรงแบบแรงทะลุฟ้าทะลุภูเขาทะลุจักรวาลง้อมีเฉียวเอาทนต้นไม้ล่าสุด ก็คือรถคันนี้ก็คือแบบแรงมาก ต่อไปเราไปดูรถคันสีส้ม แบบติดดาวแบบพรีเมียมกันเลยนะ เราไปดูกันเลย อันนี้ก็คือเป็นล้อในอยู่นะทุกคน เป็นล้อใน ก็อาจจะแบบเสียงแปลกๆไปนิดนึง ถ้าแปลกก็แบบช่วยกันคอมเมนต์ คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน โอเคเรามาดูรถคันสีส้มคันนี้กันเลย อันนี้ก็คือความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ โอ้โห ลื่นปืด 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 ลื่นกว่าคันสีแดงอีก โอ้โห ควบคุมไม่ได้ คือมันลื่นแบบลื่นมากอะทุกคน มันลื่นแบบลื่นจริงๆอะทุกคน คือบังคับแทบไม่อยู่แล้วเนี่ย อืม โอ้ เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูเลยนะ คือแบบควบคุมแทบไม่อยู่อะทุกคน คือมันลื่นแบบ ลื่นลื่นนะ ขับสบายมากนะ แต่มันลื่นแบบลื่นจนแบบบังคับเกือบไม่อยู่อะทุกคน คือแบบเรียกได้ว่าบังคับไม่อยู่เลยก็ได้นะทุกคน เนี่ย โอ้โห เลี้ยวก็แบบ โอ้ my god ก็คือแบบแทบครอบ แบบ แทบควบคุมไม่อยู่เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปทะเลดู บึ้ง ปานีโม ทุกคนก็คือคันเนี้ยก็แรงเหมือนกันนะ แต่ก็คือขับไวมาก โอเค เราไปดูการอัปเดต อย่างที่สองกันเลย อ่ะทุกคน เราจะยกตัวอย่างรถคันนี้คันสีฟ้าที่มันมีรูปผีเสื้อนะ ก็คือทุกคนเห็นเออไอตะแกรงข้างบนไหม นั่นแหละมันเป็นที่ใส่ของนะ ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าเราวางเออ prop บนรถใช่ไหม หรือวางของบนรถอะ ก็คือเนี่ย เวลาเราขับรถใช่ไหม ของอะมันจะลอยได้เลย แต่ตอนเนี้ยผู้พัฒนาเขาอะมีการอัปเดตนะ ให้สามารถวางบนไอกระแตงเนี่ย ไอแฉลงอันข้างบนเนี่ย นั่นแหละ ซึ่งพอวาง prop เข้าไปใช่ไหม มันก็จะเคลื่อนไปกับรถเลยทุกคน คือ prop อะเวลาวางกับรถใช่ไหม มันจะติดไปกับรถเลย อ่ะ เดี๋ยวถ้าพูดแล้วจะไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวต้องโชว์ นี่ทุกคนสมมุติระวางเป็นเออ prop กล่องนะ prop กล่องกระเป๋าเดินทาง โอ้โห เต็มรถแล้วมั้ยเนี่ย ทุกคนแล้วเดี๋ยวดูตอนเราขับนะ นี่เห็นไหมทุกคน prop กล่องของเรานะ มันติดมากับรถเลยนะ โอ้ my god เออ อันนี้ก็คือใช้ความไวสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะฮะ ถ้าเป็นชีวิตจริงอย่าหาทำเด้อกล่องตกเนาะ อันนี้ก็คือในเกมนะ กล่องแบบ แหกสิกฟิสิกส์มากเลยนะทุกคน คือแบบแหกกฎฟิสิกส์มากเลยอะทุกคน กล่องไม่ล้มนะแม้รถจะกระแทกสักขนาดไหน จะเหินน้ำเหินภูเขาขนาดไหน กล่องมันก็จะไม่ล้มนะ เรียกได้ว่าแหกกฎฟิสิกส์มากเลยนะ โอ้แล้วมันรถอะไรนี่ บึ้ง ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูนะ ทุกคนไอเดียเราคือบรรเจิดมาก ก็คือเอารถคันเนี้ยที่มันเหมือนเวทีอะมาสร้างเป็นเวทีเคลื่อนที่ ไฟสปอตไลท์ก็คือแบบเต็มยศนะ เป็นเออคอนเสิร์ตลำไยไหแดงนั่นเองนะ เป็นคอนเสิร์ตลำไยไหแดงนั่นเองนะ ก็คือแบบ โอ้ my god เวทีเคลื่อนที่ ว้าว โอ้ my god เอาชนชน เออ ชนเข้าไปอีก เออ เออ นั่นแหละ เออ รถจะได้พังไวๆ โอ้โห เพราะผู้พัฒนาเขาแบบมีการอัปเดตแบบเพิ่มแบบรถนักแข่งใช่ไหม โอ้โห นี่ก็เอาออกกันมาเต็มเลย แต่นี่ฉีกนะ ฉีกนะ มาเป็นเออคอนเสิร์ตลำไยไหแดงนั่นเองนะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเวทีลำไยไหแดง โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆจะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะจ๊ะ